สูงเกิน90ต่อลงดู
ก็ 99 99ไง
วัดได้เกินไหม ฮะ
โอลิขา โอลิขา ระวังบันไดเลื่อนนะคะ
ข้ามอ ตายใน ฮะ
อุ้ยโอลี่ โอลี่มีคนอยู่ข้างในตู้ด้วย
เออมองว่าเราบายบายเลย
บายบายก่อน
เล่นกระเต่าเลยนะ
อุ้ย เป็นกระเต่าด้วย
ยกขาขึ้น
เต่าอะไร เต่าไล่งับเขา เต่าไล่งับเขา
ให้อาหารไง
เออ เมื่อกี้เต่าไล่งับ
ให้อาหาร
อ๋อ ก็เมื่อกี้ให้ไล่งับเขาเขาต้องผลักออก อืม
ดูมุดหัวเข้าไปข้างในอ่ะ
อืม ไล่อาหารแล้วไปแล้ว อืม
นี่มาแย่ง
อืม
เออรีบมาดูนี่แล้วนี่ เนี่ยดูให้อาหารสิ เอารีบ
จนมุม เออเออดู <laughs> ไล่งับซนน่าดูเลย ดุอ่ะ ดุ เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ อืม มาแล้วมาแล้วตัวนั้น มาแล้วมาแล้ว <laughs>